สวัสดีครับ ผมช่างสามหัดซ่อม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาหัดซ่อมทีวีLCD ของ Sony นะครับ อาการเสียของเครื่องนี้ก็คือจอข้างบนนะครับ จะเป็นเส้นๆนะครับสังเกตดู นะครับ สังเกตดูว่า จอข้างบนนะครับ จะเป็นเส้นๆเส้นยึกๆๆๆอยู่นะครับถ้าเปิดไปนานๆแล้วก็สีก็จะเริ่มซีดลงซีดลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอาการนี้จะซ่อมได้ไหมครับ ไปดูกันเลยครับผม แกะฝาหลังออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ LCD Sony 32 นิ้วนะครับ เครื่องนี้ที่มันเป็นเส้นนะครับ คืออาการจอเสียนะครับ สิ่งที่เราจะมาทำก็คือนี่ครับ คีย์บาร์อยู่ข้างล่างนี้นะ จอมันต้องเสียข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ถ้าเสียข้างเดียวก็สามารถซ่อมได้นะครับ แต่ถ้าเสียสองข้างก็จะไม่สามารถซ่อมได้ครับเดี๋ยวผมจะลองตัด ลายปริ้นของCKV นะครับCKV แต่ละข้างลองดูครับว่าข้างไหนจะเสียครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดดูแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกครับผม ผมก็ได้ลอง ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่าตัดด้านซ้ายแล้วก็ด้านซ้ายไม่เสียนะครับ ก็ต่อกลับคืนเหมือนเดิมนะครับ มาตัดด้านขวานะครับCKV 1 2 3 4 CKV 1 CKV 2 CKV B1 CKV B2 แล้วก็สัญญาณ ST นะครับ แดงไฟ ST ตัดให้หมดเลยนะครับอยู่ด้านขวามือครับผมภาพก็ออกมาสวยงามครับผม ผมก็ได้ทำการตรวจซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพออกมาก็คมกริบเหมือนเดิมนะครับภาพสวยใสเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใคร สนใจในเรื่องซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าซ่อมทีวีก็สามารถศึกษาตามคลิปได้นะครับ อันนี้ก็ซ่อมจอเรียบร้อยครับ จออาการเป็นเส้น ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่างสามหัดซ่อมด้วยนะครับ ผมช่างสามหัดซ่อมสวัสดีครับ